โบราณสถาน
อันนี้ก็มาที่ โบราณสถาน วัดสระมรกต ซึ่งก็เป็น โบราณสถานที่สร้างด้วยศิลาแลง โบราณสถานที่สร้างด้วยศิลาแลงก็ โดยทั่วไปแล้วก็จะเป็น โบราณสถานที่สร้างในสมัย ชัยวรมันที่ 7 ประมาณนี้ร่วมสมัยชัยวรมันที่ 7 ก็เป็นยุคที่ นิยมสร้างอาคาร ด้วยศิลาแลง ก็ ด้านหลังของอาคารหลังนี้ บริเวณนี้ ด้านหลังก็จะเป็นพระพุทธบาทคู่ ซึ่งจำหลักอยู่ บนพื้นศิลาแลง ที่เห็นนี่ที่เหยียบอยู่นี่ก็คือ กำแพง ลักษณะของกำแพงแก้ว และที่เห็นก็คือโคปุระ หรือทางเข้า และก็ตรงนั้นก็จะเป็นปรางประธานนี้ตรงนี้ถามว่าเป็นบรรณาลัย หรือหอสมุด เดินย่ำไป แล้วก็ที่เห็นนี่ ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่ายอด หน้าบัน หล่นลงมาเข้าใจตรงนี้น่าจะเป็นประตูทางเข้าอีก ประตูหนึ่งก็ได้ ตอนนี้ มาถึง โบราณสถานพระพุทธบาทคู่ ก็ อยู่ด้านหลังของปรางประธานแห่งนี้ นี่ก็จะเป็น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งกล่าวกันว่าน้ำนี่ไม่เคยแห้งเลย แล้วก็ลึกด้วยลึกประมาณ3 เมตร นี่ก็เป็น ไหว้พระ ก็เป็น เสานางจรัญ ผ่านมา อันนี้ ก็จะเป็นที่ นมัสการพระ แล้วก็ เป็นพระพุทธบาทศิลา ที่เป็นพระพุทธบาทที่ คู่ที่จำหลักอยู่บนพื้นศิลา ทางด้านนี้จะเป็น ทางด้านส้นเท้าหรือส้นพระบาท ถัดไปทางด้านนู้นก็เป็น ปลายพระบาทตรงกลางมีธรรมจักรแล้วก็ มี ลวดลายสวัสดิกะ เดิมทีก็จะเป็น ลักษณะ หัวแม่เท้าอยู่ด้านนู้น ก็เป็นคล้ายๆร่องรอยของอาคารที่มันถูก ทรุดพังลงมา และตอนหลังก็มีการขุดค้น ยุคของนาย บิ๊กก็คืออนุสิทธิ์ สุขบำรุง ก็มาเป็นนักโบราณคดีก็มาขุดมา ในปี 2930 ขอบนี้ก็จะมี แนววงกลมขีดเอาไว้ มีการจุดประทีปบูชาด้วย แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ลักษณะของ การจำลอง พระบาท พุทธบาทให้เห็น ชัดๆอีก ให้เห็นอย่างชัดเจน มากยิ่งขึ้น ปลายเท้าส้นเท้า นี่ก็เป็นภาพถ่าย นิทรรศการ ยุคนั้น ใหม่ๆนี่ ปลายหัวแม่เท้า ส้นเท้าอยู่นี่ นี่ก็เป็นลายเส้น ที่ จำลองให้เห็น